อยู่แล้ว
มันจะตายแล้วค่ะใช่
จริงอ่ะ อุ้ยคุณธนากรมันจะตายแล้วลองกองอ่ะแต่มันดูตอนเนี้ยมาดูได้เลยมัน
มันดู มาดูนะ
วังกร
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
จะตัดแล้ว
อ่า
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยเห็นน่ะ
ใช่ แล้ว ค่ะคุณกรณ์ดูช่อที่มันแตกช่ออ่ะแตก
ใช่ใช่ค่ะ
เยอะมาก
อุ้ยเจ้าของสวนบอกว่ามันจะตายแล้วแล้วดูมันแตกช่ออุ้ยตื่นเต้นแทนอ่ะ อุ้ยเหลือเชื่อเลยอ่ะ
มันจะตัดแล้ว จะตัดแล้ววังกร
จะตัดทิ้งแล้วค่ะ
อุ้ยสวยมาก
จะตัดทิ้งเลยนี่
จะตัดทิ้งแล้วด้วย
ผมจะตัดทิ้งจะปลูกไอ้โน่นนะแต่ว่าพอดีเนี่ย
อุ้ย อุ้ยตื่นเต้นแทนอ่ะ
บอกว่ามันใบมันงามหมดแล้วก็
กี่ปีแล้วคะพี่กี่ปีแล้ว
อันนี้ปลูกหลายปีแล้ว
เกือบจะตัดสินใจตัดมันทิ้งแล้ว
นี่แต่นี่ก่อนจากอันนี้
ตอนนี้
อยากทดลองอยากทดลองด้วยพลูเพราะว่า
ตั้งแต่ปี
โอ้ย
พื้นที่นี้จะเป็นพลูท่าแค
ว้าว นี่ใบพลูครับใบพลู
ค่ะ ใบพลู
ล่วงปลูก
ใบพลูนี่
นี่
เด็กปีน้อยไหนนะ
ก็
อุ้ยดูใบมัน
ล่วง
เรื่องเคย
คุณ
งามนะใบใหญ่มากเลย
ใบพลู
หลายปี
ใหญ่มาก
หลายปีแล้ว
ปี
ใบพลูดูสิคะพี่เขาแซม
ปีสาม อยู่เนาะ สาม
เดี๋ยวนะ
ต้นกิ่งขึ้นมาเฉยๆ
เรา
สามสี่นั่นลองดู
อันนี้คือผักนี่กินได้ไหมพี่
มา
กินได้ไอ้
กินได้ครับ มะกอก
ใบมะกอก
มันจะตายแล้วนี่
อ๋อใบมะกอกเนอะ
ยัง
จะตายแล้วก็
กินได้เนอะเขาไปกินกับ
เอา
แหนมไหม
กับนมจีน
ฟื้นใหม่
ขนมจีนครับ
อ๋อขนมจีนอ๋อโอเคโอเค
กับนมจีนว่าเรากินนมจีน
ยุ่งมันมา
ใบมะกอก
ยุ่งมาเพราะว่า
นี่
ขนมจีน
ฝนมันตก
คนตกนี่ว่าอีเนี่ย
ใครอยากกินนั่ง เต็มไปหมดเลย
โทษนะผมนึกว่าต้นพริก
โอ้โหใหญ่มาก
ไม่ ต้นพลูท่าแค
อุ้ยนี่
จังหวัดพัทลุงต้องรู้จักพลู
อยากทดลอง
คุณธน
ไอ้
เนี่ย
กร
พลูอย่างเงี้ย
พลูนี่แหละที่เขาส่งไต้หวัน
ดูนี่ดูนี่คุณธนกรดูดอก
อ๋อ
นี่ส่งไต้หวัน
ดูดอกลองกอง
นี่ตอนนี้เด็ดออกเยอะแล้วนะแต่ง
โอ้ย จริงเหรอคะ
ไม่
ต้องแต่งถ้ามาแต่งไม่ได้
อ๋อเราแต่ง
นี่ช่อหนึ่งแบบนี้มันเมื่อ
ฝนตก
ฝนตกมาแล้วครับ
ก่อนมันออก 4 5 6
ค่ะ
เราเดินกลับไปด้วยไหม
นะ
โอ้โห
ต้องเอาออกไว้
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
แค่2 หรือ 3แค่นั้นเอง
โอ้โห โอ้โห
ถ้าไม
เห่ลือเชื่อเลย
นั้นมันจะไม่
เอาใจ
เป็นช่อ
ขอเลยอีตันเลยขอเรียมตายไปแล้ว
อุ้ยสวยจังเลย
ก็อะไรเด็กเบื่ออะไรมากขึ้น
เกือบไปแล้วนะคะเกือบเราไม่มาเห็นของสวยแบบ
ด้านโยดไม่เร็วนี่
<laughs> เกือบไม่ได้เห็นใช่ไหมคะ
โชคดีที่เขาเจอโปรทีจริงด้วยค่ะแบบ
โอ้นี่จะตายเลยนี่ผม
โชคดีมากเลย
จะตัดทิ้งนะ
ทำไปทำมารอดใบ
ที่เขาเจอโปรที
ไอ้นี้
เขียว
อุ้ยใบอย่างงามมาก
โอ้
เขาเป็นพลังจากอิสราเอล
โน่น เดี๋ยว ตายหมดเลย
ใช่
แสดงว่าตอนแรกนี่แห้งหมด
ค่ะ ใบมันมากเลยค่ะ
เนี่ยพลูอันนี้อะไรมั้ง
คุณนกรใบมันจริงๆแบบ
เนี่ยปลูแต่ล่วงที่แต่มันจะ
โอ้ยแบบจากที่จะตัดทิ้งอ่ะดูสิเราเห็น
แต่นี่มันได้นี่ส้มนะ
ตอนนี้เนี่ยใบสวยใบนี่มันเลยอ่ะ
ชีวิตของเขาอ่ะ
ไม่ใบ
โอ้ยมันแผบเลยอ่ะ
มันขึ้น
มันขึ้นเยอะแสดงว่ามันสมบูรณ์
มีหน้าพี่สูถึงบอกนำเสนอลองกองลองกองลองกอง เชื่อแล้ว
เกือบทุกต้น
ลองกอง
เพราะจากเดิมที่เราจะ
จริงตาย
ใบตาย
ตัด
แบบ
โค่นทิ้ง
เนาะ
ยังรอดอีกอ่ะ
อ่ะต้นมันนะคะ
ไม่เราจะตัดทิ้งแล้วเมื่อก่อนนั้น
ตัดไอ้กิ่งนี่มัน
เราจะตัดทิ้ง
จะตัด
แห้งจริงตัดทิ้งไอ้กิ่งเนี่ยดีก็
ไม่เมื่อก่อนว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วก็เลย
อืม
ครับ
จะตัด จะโค่น
อีกคนเลย
ด้วยซ้ำไปแล้วก็เอา
อ๋อ
อืม
ไว้ก่อนสักปีนึง
ไม่น่าเชื่อเนี่ยจากที่เหมือนมันซากเลยนะ
ใช่ใช่
มันก็เจริญเติบโตขึ้นมาเหมือนตอนปลูกใหม่ๆอีกแล้ว
แต่แปลงนี่หว่าแปลก
อืม
อุ้ยมันแปลก
ค่ะ
โอ้โหแล้วมันก็ให้ผลผลิตเยอะนะ
มาก พี่สุคะมันเคยให้ผลสักครั้งไหม
ไม่อะบอยมัน
มันให้ค่ะมันให้
อ๋อ
ตายไปแล้ว
แต่มันจะให้แบบแห้งแล้งอะนะให้แบบ
มันให้ เหรอคะ
ไม่สมบูรณ์นะคะ
หยอมแหยมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกมันจะไม่สมบูรณ์ค่ะ
อ๋อ
ความหวานอะไรก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
มันก็จะเป็น
ว้าวว้าว
แบบแล้งๆแห้งๆ
เออนี่อะไร
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มั้งใบมันใบขึ้นดมขึ้นมา
แตกต่างเลยนะคะแตกต่าง
แตกต่าง
ทันทีนี่
ดู
แตกต่าง
ใช่ไหม
ใบ
ไม่เคยเห็นต้นตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยเห็นต้นที่
จากตอนแรกใบไม่ค่อยมีแล้ว
แต่มันตกมันที่ไปเป็นมันที่ไป
เป็นสมบูรณ์ขนาดนี้
ว้า
เป็นมันมาอยู่
ใบปลิวก็ได้
วว้า
ค่ะ
ไปด้วย
วว้าวว้าวว้าว
ไม่มันอยู่ก็ฉีดไปพ่นไป
เพราะไม่เคยมีความสมบูรณ์แบบนี้
ใช่ใช่ใช่
โอ้
แต่ว่ายังไม่
ค่ะ
มีน่าล่ะ
อืมอืม
ค่อยเน้นเท่าไหร่ที่มันเด็ดน้องบอกว่าเออ
เนี่ยพี่แบบ
ยุงเยอะนะยุงเยอะ
ไอ้มัน
เลือดหวาน
ยุงมันเยอะ มัน
ไอ้
ยุง
นั้นไปเลยกูนี่มาเลยมาเลยตอนนี้ นี่มาดูไปดูนี่ดูกันนี่
ใบพลูนี่ใบใหญ่มากเลยใบนี้
นะ โอ้
ใบพลูนี่บอกว่าส่งไปที่ไหนนะไปขายที่ไหนนะ
โอ้ อัน นี้เขาบอกว่าใบพลูยักษ์
เมื่อก่อนมันก็ส่งไปไต้หวัน
โอ้นี่ใบใหญ่มาก
เทียบกับหน้าเทียบ
โอ
เลยนะ
หน้าดู
้ใบพลู
เทียบกับหน้าดู
ปิดหน้าเลยนะเนี่ย
ยักษ์ดูสิคะเท่าหน้าเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปส่งไปไต้หวัน
มันบังหน้ามิดเลย
เมื่อก่อนกิโลนึงอะไร
นี่ ดูนี่
200 กว่าบาท
ใบเงินใบทองเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นใบเงินใบทองไหมคะมันมิดหน้าได้เลยบังหน้าได้เลยดูดิอุ้ยเหลือเชื่อเลยเท่าหน้าได้เลยอ่ะดูดิใหญ่
ดูตาแก
เนอะถ้า
มาก
จังหวัดพัทลุงถ้าไม่รู้จักพลู
โททีค่ะ
อัน
ตาเค
โทที
นี้เนี่ย
ก็
ต้องภูท่าแค
ภูมิใจ
ต้องพลูตา
ภู
มาก
เค
ท่าแคนี่ส่งไต้หวันเลยนะฮะเนี่ย
อ่า
ใบใหญ่มาก นะครับสมบูรณ์จริงๆนะฮะ พี่วันชัยบอกเมื่อก่อนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
เอาไปเก๋ก็เลยไป เก๋ก็แล้ว
ฮะ
เก๋ก็แล้ว
ถือดี
ไป
อ่ะไป
ไป
โอ้เยี่ยมเยี่ยมสวยสวย
ครับ
ส่วนใหญ่เมื่อก่อนมันจะใบขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็พบกันใหม่นะครับ
พบกันใหม่นะคะ
สำหรับช่วงนี้นะครับพัทลุง
เป็นใบนี่
เห็นไหมคะภูมิใจมากเลย
มันจะไม่ใหญ่
ที่ไม่ได้ฉีด
ได้มาเห็นกับ
อันนี้
ยินดีต้อนรับ
นี่ที่ไม่โดน
ตา
ค่ะ
อ๋อถ้าไม่โดนมันก็จะเหลือง
พัทลุงยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่ใช่คือตอนนี้ผมไปฉีดต้นโน้นไอ้นี่ผมไม่ได้ฉีดเรื่องครูผมไม่ได้ฉีด
มัน อ๋อมันเลยได้โดยธรรมชาติไป
เนี่ย
นี่ถ้า
อ๋อ
แบบธรรมชาติ
เนี่ย
อ๋อ
มาดู
อันนั้นฉีด
มันจะเป็นแบบนี้
อันนี้
ไม่ถึงฉีดไม่ถึง
ไม่
นี่
แตกต่าง
ได้
ฉีดไม่ถึงไม่ถูก
กับที่ฉีดถึงเยอะ
ไอ้นี้ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีด เออ
อันนี้ไม่ได้ฉีด
ไอ้นี่ยังไม่ได้ฉีด
อันนี้ที่ได้ฉีด
เอาใบนั้นเอาใบนั้นเอาที่ฉีดแล้วมาเปรียบเทียบสิ
อ่า
เออ
กับที่ไม่ฉีดเนี่ยต่างกันเยอะ
โอ้ว้าวต่างกันมาก
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
อันนี้คือฉีดนะคะแล้วอันนี้คือไม่ฉีดนะคะดูสิคะ
เพราะ ใช่ ไอ้นี้ไม่ได้ฉีดมันเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ฉีดเลยค่ะ ดูสิคะ
ไอ้นู้นไปฉีดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อ่า อันนี้ไม่ได้ฉีดค่ะแต่อันนี้ฉีดแบบไม่ได้
อันนี้
โอ้
ตั้งใจนะคะ
ไอ้นี้มันไป
โอ้
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อยู่ ไม่ไอ้นี้มันไปอยู่ที่ต้น